ดียามค่ำคืนนะครับผม ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ได้หยิบเอาหลวงพ่อเงินนะครับ ก็ส่วนมากจะ หยิบเอาหลวงพ่อเงินที่มีความแตกต่างนะครับ จะไม่ค่อยมีองค์ซ้ำๆกันมาให้ชมนะครับ อย่างองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ สี่ชายจีวรพาดนะครับ คือผมก็เคยเอามาลงไปแล้ว องค์หนึ่งนะครับ สี่ชายจีวรพาดก็ตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วนะครับ ก็เหลือแต่องค์นี้นะครับ ซึ่งองค์นี้ถ้าเปรียบเสมือนคนก็น่าจะแบบเงาะนะฮะ ยังไม่ถอดรูปนะครับ ยังไม่ถอดรูป หรือว่าถ้าเป็นคำพังเพย หรือว่าเป็นคำ สุภาษิตเขาก็อาจจะบอกว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองนะครับ จะห่อทองแบบไหน หรือว่าจะเป็นเจ้าเงาะที่ยังไม่ถอดรูปนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ อย่างที่เราเห็นกันตรงนี้นะครับ ดูแล้วไม่สวยเลยนะครับ ไม่สวยเลย กระด่างกระดำ ไม่มีความเงา ไม่มีความ สวยงามเลยนะครับ แต่ ถือว่าเป็นองค์ที่สมบูรณ์นะครับ เนี่ยฮะ นี่นะครับ จีวรพาดก็คือตรงนี้นะครับ พาดขึ้นมาถึงข้างหลังนี้ครับ ซึ่งน้อยนะฮะที่จะเห็นได้ชัดเจนแบบนี้นะครับ บางองค์ก็พาดมาจางๆบางๆ แต่องค์นี้เป็นสันนูนเลยนะครับ เนี่ยฮะ พบเจอได้น้อยนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ พิมพ์ที่มันมีจีวรพาดนี่พบเจอได้น้อยนะครับ อย่างเนี้ยจีวรทุกอย่างติดนะครับ ที่เห็นเป็นคราบนะฮะ คราบ เนี่ยคือพวกคราบขี้เบ้านะครับ คราบขี้เบ้า คราบสาที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ คราบเขม่า ในการหล่อ เวลาความร้อนมันไปไล่เทลงไปเนี่ย มันก็จะ ไปไล่เอาพวกผิวขี้ผึ้ง หรือว่าพวกน้ำดินเบ้าต่างๆ เศษ ที่มันติดตามผิวมันก็จะมาเกาะเคลือบไว้เนี่ยนะครับ องค์นี้นะครับ ผิวตรงนี้ยังไม่ใช่ผิวข้างในนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ผิวมันยังไม่ใช่ผิวข้างใน ผมถึงได้บอกว่าเงาะยังไม่ถอดรูปนะครับผม เงาะยังไม่ถอดรูปก็ยังเห็นพวกขี้เบ้าติดอยู่นะครับ ตรงตูดตรงนี้นะครับ องค์นี้ก็จะหล่อนะครับ เป็นเบ้า ประกบก็จะเห็นตะเข็บอย่างฮะ แล้วก็หล่อโลหะลงตรงก้นนะครับ พอหล่อเกินก็ใช้ตรงนี้สันนิษฐานว่าใช้เป็นหินเจียมือนะครับ หินเจียมือเจียออกนะครับ แล้วเผอิญนะครับ ตรงนี้ทิ้งร่องรอยนะครับ โดนนี่ตรงเนี้ยฮะ ถ้าไม่โดนตรงนี้น่า จะสวยมากกว่านี้นะครับ แต่เผอิญองค์นี้มีรอยตรงนี้ก็เพิ่มเสน่ห์ของพระหล่อในการตกแต่งอีกทีหนึ่ง บางท่านอาจจะชอบนะครับ ที่เห็นรอยตะไบ ตรงนี้นะแต่ไม่ได้สร้างความเสียหายให้องค์พระนะครับเพราะว่า มันเป็นด้านข้างนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราชอบพุทธคุณยังไงก็ไม่มีอะไรจะมาขวางกั้นความที่เราศรัทธาขององค์หลวงพ่อได้นะครับทีนี้เรามาดูนะครับข้างใน องค์เจ้าเงาะละกันผมตั้งชื่อว่าหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์เจ้าเงาะละกันนะฮะ จะได้ดูสมน้ำสมเนื้อหน่อยตรงนี้นะฮะดูตรงนี้จะ เห็นเนื้อที่ท่าน เนื้อด้านในนะครับจะออกเหลืองเหลืองอลามเลยนะครับเหลืองอมเขียวเหลืองดอกบวบนะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับผมเล่นสะท้อนไฟให้ดูนะครับ เนี่ยคือผิวจริงของท่านนะครับด้านนอกไม่ใช่นะครับถ้าเราใช้ไปหรือว่าพวก คราบต่างๆที่เราปกคลุมอยู่เนี่ยถ้าเราถูกสัมผัส ไปเรื่อยๆนะฮะหรือว่าเอาไปล้างนะครับผิวก็จะออกมาแบบนี้นะครับซึ่งมีพระที่ถูกล้างนะครับถูกล้างเสร็จออกมา ผิวท่านก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับเนี่ยคือพระที่ล้างจากเดิมๆนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปองค์นี้ให้ดูนะครับแต่ดูองค์เจ้าเงาะนี่ก่อนละกันนะครับ องค์เจ้าเงาะละกันนะครับเคยมีพระซุ้มกอที่โด่งดังหลายสิบล้านนะครับเขาก็ตั้งชื่อว่าพระซุ้มกอองค์เจ้าเงาะตัวนี้ผมมาใช้เป็นหลวงพ่อเงินบ้างนะครับถ้าเราเฉียงเฉียงนี่จะดูเห็นฮะเห็นไหมฮะนี่คือเนื้อในข้างในจะเป็นเหลืองๆนะครับเหลืองๆเป็นจุดๆเอาทีนี้เรามาลองดูขยายเนื้อดูกันดีกว่านะครับ เนี่ยนะฮะ ผิวด้านนอกต่างๆก็จะถูกปกคลุมไปด้วย สาคราบขี้เบ้าต่างๆนะฮะนี่คือเห็นความเก่าไหมครับดูความเก่าออก ฮะจะบอกความจริงเราได้นะครับส่วนตรงหน้าอกจะเห็นไหมครับที่ถูกเนื้อถูกเปิดออกมาก็จะเห็นเป็นสีออกเหลืองทอง ทองดอกบวบนี่นะครับ ฮะเห็นไหมครับส่วน ตรงอื่นนะครับตรงอื่นนะครับผิวนะครับดูผิวของพระหล่อโบราณนะครับจะดูนะครับไม่เรียบร้อยนะครับมีเหี่ยวมีย่นเป็นเรื่องธรรมดานะครับดูด้านหน้าหน้าผากนะ ดูหน้าผากแล้วกันนะครับเนี่ย นี่คือผิวของหลวงพ่อนะครับ เนี่ยผิวด้านในจริงๆนะครับไม่อยากจะคิดเลยนะครับถ้าเราเอาไปล้างหรือว่าถูกสัมผัสจนใช้มาแล้วเนื้อท่านด้านในท่านจะสวยขนาดไหนนะครับผมแต่องค์นี้คิดว่าคงจะไม่ล้างนะครับจะปล่อยไว้อย่างนี้เลยทิ้งธรรมชาติความเก่าแล้วแต่ท่านจะ เผยรูปลักษณ์ข้างในออกมาให้เห็นนะครับแต่นะครับจิตวิญญาณของคนเล่นพระนะครับจิตวิญญาณของคนเล่นพระก็ นับถือหลวงพ่อเงินยิ่งกว่าอะไรอยู่แล้วนะครับแค่รูปภาพท่านหรือว่าพระ ที่ใช้เป็นสัญลักษณ์แทนหลวงพ่อนะครับ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผ่านประสบการณ์ที่เล่าลือกันมา นานนับประการนะครับ ปาฏิหาริย์ต่างๆ ในความศรัทธาของหลวงพ่อนะครับผม หน้าตาติดชัดยิ้มเลยนะครับผม ยิ้มหวานเลยนะครับ ตาจมูกก็ไม่ได้โด่งมากนะครับ องค์นี้จมูกไม่โด่ง แต่หูนี่นะครับ หูติดชัดนะครับ ตรงซอกหูก็จะเหี่ยวนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือการหดตัวของโลหะนะครับผม คราบดินเบ้า <coughs> นะฮะ ดินไทย ขี้เบ้าต่างๆ ก็ยังติดตามซอกเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ นะฮะ ดูนะครับ ไม่สวยเลยนะครับ เหมือนเจ้าเงาะเลยนะครับ <laughs> ตรงนี้ถ้าเราจินตนาการไปก็เหมือนพวงมาลัยที่คล้องคอเจ้าเงาะนะ ถ้าเต็มคอนี่น่าจะดีนะครับ ยิ่งเหมือนไปนี่ติดด้านเดียวนะครับ ตรงหัวไหล่นี่ก็เนื้อเปิดออกมานิดนึงก็จะเห็นเป็นนะฮะ เนื้อท่านนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อด้านในท่านจะสุกปลั่งเลยนะครับ ผิวสวยมากนะครับ คือถึงได้บอกว่าเวลาเราส่องพระเนี่ยเราอย่าส่อง เผินๆนะครับ คือส่องไล่ไปทีละจุด จุดหนึ่งดูให้นานๆนะฮะ ดูนานๆสัก10วิ 20วิ จ้องเข้าไป จ้องเข้าไปแล้วคิดดู แล้วก็มองแล้วก็สังเกตดูนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยบางทีเหมือนจะเป็นพวก ขี้หญ้าด้วยซ้ำไปนะฮะ เดี๋ยวติด นะฮะ เห็นไหมฮะ เหมือนจะเป็นเหมือนพวกขี้หญ้าที่ถูกความร้อนนะฮะ ถูกความร้อนของโลหะที่มีอุณหภูมิสูงนะฮะ เวลาเทเข้าไปหลอมติดกับเนื้อพระ เนื้อโลหะติดออกมาเลยนะครับนี่ฮะ เดิมๆเดิมๆมากๆเลยนะครับ แถมไม่พอนะครับ ยังเป็นพิมพ์ที่หายากอีกนะครับ คือ จีวรพาดตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ จีวรพาดนะครับ เป็นสันนูนเลยนะครับ เนี่ยมีเขาเรียกว่ามีอะไร มีครีบ มี เนื้อเกินต่างๆนะฮะ เป็นสัญลักษณ์ของพระหล่อโบราณนะครับ ทานข้าวกันหรือยังครับผม ส่วนผมก็ทานไปแล้วนะครับ เมื่อกี้กำลังจะทำคลิปนะครับ พอดีไฟดับนะครับ วิ่งไปเปลี่ยนหลอดไฟ ให้คุณภรรยานะครับ ก็ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยนะครับ ภาษาบ้านๆนะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนนะครับ <laughs> ก็ทำธุระเสร็จก็ มาทำคลิปต่อนะครับ หน้าที่ต้องเดินไปพร้อมกับความชอบนะครับผม ตรงนี้ก็เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เนื้อของท่านนะครับ จะอลาม ตรงไหนที่เป็นส่วนของเนื้อด้านในที่ถูกเปิดออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เก่างามเข้มขลังนะครับ ดูแบบมีพลัง หัวนี่ก็นะครับ เป็นตะปุ่มตะป่ำก็คือ เป็นธรรมชาติของพระหล่อแหละครับ ก็คือนะฮะ หล่อไม่เนียนนะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเม็ดเกินต่างๆนะครับ อยากเอาไปล้างจริงๆครับ อยากเห็นเนื้อในท่าน ว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับ แต่ก็พูดไปแล้วนะครับว่าไม่ล้างนะครับ จะทิ้งไว้เป็นปริศนาธรรมแล้วกันนะครับ ใครดูนะครับ เห็นอะไรก็จินตนาการแล้วแต่นะครับ ใครจะจินตนาการเป็นเลขเป็นหวยก็ ทักมาบอกกันด้วยนะครับ <laughs> นะฮะ ส่วนใครจะจินตนาการเป็นอะไรก็นะฮะ ตรงนี้ใครจะจินตนาการเป็นภูเขาเป็นทะเลอะไรก็แล้วแต่คนเราความคิดมันไม่เหมือนกันนะฮะ ตรงนี้จะเป็นเลขอะไรดีครับ ตรงเนี้ย ตรงสาเนี่ยนะ นะฮะ เหมือนเป็นเลขหลายตัวเลยนะฮะ เลข6แล้วนะฮะ เลข6 เลข5นะฮะ มาแล้วครับ มาแล้ว นะครับ เลข6 เลข5 ผมเห็นคนเดียวหรือเปล่านะครับ แต่ที่เห็นชัดๆก็คือนะครับ ขี้เบ้านะครับ คราบขี้ดิน ตรงนี้เดี๋ยวขยายช้าๆดูนี่นะฮะ ดูนะฮะ ดูความเก่านะครับ ขยายดู แล้วมันติดแน่นมากเลยนะครับ ตรงเนี้ยไม่ออกนะครับ ดูคราบสีดำๆเทาๆนี่คือดินเขม่าดิน ที่มันถูกหลอมมาพร้อมกับความร้อนของโลหะเนี่ยนะครับ แขนท่านก็เหี่ยวนะครับ ตรงนี้เหี่ยว ไม่ใช่กล้ามนะครับ กล้ามเป็นมัดๆ ตรงนี้นะเหี่ยวเลยนะครับ เหี่ยวเลย นะครับ ดูตรงก้นนะครับ ใครจะมองเก๊ใครจะมองแท้ก็ อยู่ที่ท่านจะพิจารณานะครับ ผมไม่รู้ว่าพระผมแท้หรือเปล่าหรอก แต่ผมรู้ว่าผมชอบพระแบบไหนแค่นั้นเองนะครับ ส่วน ที่เอามาดูก็คือพระที่ชอบนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะใช่สำหรับบางคนหรือเปล่านะครับ ก็ชอบแบบไหนเล่นแบบนั้นนะครับ คนเรานะครับ เรียนหนังสือห้องเดียวกันยังเก่งไม่เหมือนกันเลยนะครับ บางที ชั่วโมงเดียวกันเวลาเดียวกันวินาทีเดียวกันนั่งเรียนด้วยกันแท้ๆครูสอนนะครับ อีกคนหนึ่งจำได้ อีกคนหนึ่งจำไม่ได้นะฮะ อีกคนหนึ่งเรียนเก่ง อีกคนหนึ่งเรียนไม่เก่งนะครับ แต่สำหรับผมเวลาเรียนผมหลับนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยรู้อะไรเลยนะครับ รู้แต่ว่านี่คือพระไม่ได้ผ่านการใช้นะครับผม โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะได้เป็นประโยชน์ของ ใครสักคนหนึ่งนะครับ ที่คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับตัวเองก็ ไปใช้พิจารณาดูพระเก่าได้นะครับ ส่วนใครฟังแล้วรำคาญหูรำคาญตาเสียงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ รูปไม่หล่อเสียงไม่เพราะก็ อย่าว่ากันเลยนะครับ มีเจตนาหวังว่าเอาพระ มาให้ชมกันแค่นั้นเองนะครับผม ก็ค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ กินข้าวให้อร่อยหลับฝันดีนะครับ ตื่นมามีเงินมีทองนะครับผม สวัสดีครับ